ทิพย์ให้เทียนทำมื้อเที่ยงเป็นการทำโทษ ถ้าคุณลักษณ์มาช่วยแบบนี้ จะเรียกว่าทำโทษได้ยังไงล่ะคะ
ผมเป็นคนคิดแผน ถ้าจะทำโทษเทียนก็ต้องทำโทษผมด้วยนะครับ
แหมปกป้องกันขนาดเนี้ย เจี๊ยบนี่อดจิ้นกันไม่ได้จริงๆค่ะ
จิ้นเจิ้นอะไรกันเจี๊ยบ ครับครูกิ่ง ตอนนี้เลยเหรอครับ ว่าไงครับครูกิ่ง ไอ้ธุระสำคัญที่ว่าแล้ว นี่มันเกิดอะไรขึ้นครับ เอ้า
เฮ้ย ฟื้นแล้วเหรอจาน โดนตีนไปหลายดอกเนี่ยหลับสบายเลยนะ
ไอ้กุลชั่ว แน่จริงมาตัวตัวดีกว่า ไอ้พวกชอบหมาหมู่นี่หว่า
เฮ้ย
ได้ยินนะ
มา เห็นไหมจาน ว่าถ้าพูดโกหกเนี่ย มันจะต้องโดนทำโทษยังไง จานไม่รู้หรอ ว่าได้กุลชาติเป็นน้องเขยเนี่ย มันโชคดีขนาดไหน โทรหาเทียนมาหาว่าที่ผัวเดี๋ยวนี้
เรียกไอ้เลวกมลทัศน์มาดีกว่า พ่อของแก
ด่าพ่อล่อแม่ นี่ไง เจอแล้ว น้องแคนเดิล แคนเดิลของพี่
เจ็บก็ตรงที่ฉันยังรักเธอคนเดิม ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ